ครับก็สวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ หลังจากจบ X1 ไปนะครับ เรื่องคลัตช์เรื่องควันไหลนะครับ เราก็มาต่อกันที่ฟีโน่นะครับ ฟีโน่นี้ลูกค้าบอกว่าจอดแป๊บเดียวนะครับ จอดแป๊บเดียวเบิ่งสภาพบโลดครับ นะครับเบิ่งสภาพบโลดครับจอดแป๊บเดียวครับ แต่ผมไม่รู้ความหมายของลูกค้า นะครับว่าลูกค้าขับมาจอดแป๊บเดียวรถดับ หรือว่าหลังจากรถดับแล้วจอดไว้แป๊บเดียวนะครับ เบิ่งทรงก็เป็นตาจอดแป๊บเดียวนั่นแหละครับ จอดแป๊บเดียวนะครับจอดแป๊บเดียวที่คาแคร์มันก็จะสะอาดนะครับ <laughs> นะครับ เอานะครับหลังจากที่ รับงานจากลูกค้ามานะครับ ลูกค้าบอกว่า ขับไปซื้อของที่ตลาดแล้วก็รถดับนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะเกิดจากอะไรนะครับก็เบิ่งจากสภาพแล้วนะครับก็จะมี หลายสาเหตุหลายเหตุผลตามมานะครับลูกค้าบอกแบตผมก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับ พูดถึงเรื่องแบตสักนิดนึง นะครับ ไอเรื่องแบตเตอรี่นี้นะครับ มันมีอายุนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อมาใหม่แล้ว มันจะใช้ได้นานนะครับ แบตเตอรี่ในสต็อก นะครับ เขายังให้6เดือนคุณต้องเอาออกมา recharge นะครับ เก็บในสต็อก6เดือนต้องออกมา recharge แต่6เดือน มันก็ยังนานเกินไปนะครับ3เดือนก็ควรจะออกมา recharge นะครับแต่ที่แน่ๆร้านค้าร้านอะไรผมไม่เคยเห็นร้านไหน แกะกล่องแบตเตอรี่ออกมาทำการ recharge นะครับ เนื่องด้วยนะครับ แบตเตอรี่ ชนิด MF Maintenance Free นะครับ Maintenance Free นะครับหรือว่าแบตกึ่งแห้งนะครับมีการเติมน้ำมาจากโรงงานนะครับหรือ SMF นะครับSMF นี่ก็จะเป็น Seal Maintenance Free นะครับเป็นแบตแห้งนะครับ จะมีการเติมน้ำมาจากโรงงานนะครับ นั่นหมายความว่า แบตที่เติม น้ำกรดมาจากโรงงานแล้วแพ็กตายมาแล้วนะครับ จะเริ่มนับอายุการใช้งานนับตั้งแต่วันที่ ชาร์จครั้งแรกก็คือวันที่เขาปั๊มมานะครับ ไม่ใช่สิ วันที่เขาปั๊มวันที่มานี่ครับตรงที่เขาปั๊มวันที่มาคือการชาร์จครั้งล่าสุดนะครับก่อนออกจัดจำหน่ายนะครับ ชาร์จล่าสุดนะครับส่วน วันผลิตครั้งแรกอาจจะเป็นสติกเกอร์ทับไว้นะครับ แต่ตัวที่เราเห็นก็คือชาร์จครั้งล่าสุดนะครับเพื่อนๆ นะครับ ดังนั้นนะครับการซื้อแบตเตอรี่ นะครับ แบตเตอรี่บางตัวบางยี่ห้อซื้อมาปุ๊บใช้ได้ยังไม่ถึงเดือนเสียนะครับหรือซื้อมาชาร์จไม่เข้าไม่มีไฟเลยก็มีนะครับอันเนื่องมาจากกรณีที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ แต่วันนี้ เท่าที่เห็นนะครับ นะครับ มันไม่มีกำลังอัดนะครับ ไม่มีกำลังอัดแต่ผม ไม่สามารถฟันธงได้ว่า ไม่มีกำลังอัดตัวนี้อันเนื่องมาจากรถจอดนานแล้วน้ำมันเครื่องยังไม่ขึ้นไปเลี้ยงกระบอกสูบหรือไม่ นะครับ หรือ วาล์วรั่ว แหวนหลวมอันนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็ ค่อยมาว่ากันนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอทำการ อาบน้ำก่อนนะครับ ถ้าไม่อาบน้ำคงทำไม่ได้แหละนะครับสภาพนี้ นะครับ ครับผมหลังจากที่ทำการชาร์จแบตมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟ ประกายไฟที่หัวเทียนก่อนนะครับ มาที่ตัวรถนะครับอันนี้ก็เอาแบตสำรองมาใส่แล้วนะครับ เรามาดูประกายไฟนะครับ ท่านจะเห็นประกายไฟนะครับวิ่งนะครับพอดีกล้องสั่นมันก็เลยไม่ซูมนะครับ อ้าวเท่าที่ผมดูแดงหินๆครับพี่น้องไฟอ่อนนะครับอาจจะเป็นที่ หัวเทียนนะครับ หลังจากที่เราทำการเช็คประกายไฟแล้วนะครับเราก็ได้ทราบว่านะครับ ระบบไฟจุดระเบิดยังดีอยู่นะครับ ยังทำงานปกติอยู่นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นหัวเทียนหมดสภาพนะครับ เดี๋ยว อันดับต่อมานะครับ เราจะมาดู กำลังอัด ตั้ง mark กันนะครับตั้ง mark แล้วก็เช็ควาล์วนะครับ นะครับโดยปกติเราต้องเปิดฝาวาล์วนะครับ ดูว่า วาล์ว ID กดลง หรือไม่นะครับ ในช่วงจังหวะ ID กดลงสุดแล้วก็กำลังเลื่อนขึ้นนะครับจะเป็นจังหวะอัดนะครับเลื่อนขึ้น นะครับเราก็มาดูที่ mark นะครับแต่ทีนี้เราใช้ หลัก ความเคยชินนะครับ เราดูน้ำหนักมือเอานะครับ ดูน้ำหนักมือเอา นะครับว่าผ่านจังหวะ ลูกสูบจังหวะวาล์วกดไปหรือยังนะครับ นะครับจะใช้ นะครับ mark L นะครับไม่ใช่ mark H นะครับ นี่ดูเหมือนหนักแล้วนะครับ เรามาดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ มาร์คไฟครับ แถบแม่เหล็กนะครับ half pierce ผ่านไปนะครับแล้วก็เป็นนะครับ TDC นะครับเป็น H นี่เป็น ช่วงจังหวะไฟนั่นแหละนะครับแล้วก็ Mark L นะครับที่ท่านเห็น นะครับ เห็นบ่ล่ะนะครับ นี่นะครับ H กับ L นะครับ จะตรงกับหัวสอนนะครับ เราเอา L ครับขยับอีกนิดนึงนะครับ อุ้ยหนักนะครับ ตรงแล้วนะครับ นี่นะครับ กับหัวสอนนะครับ Mark L นะครับ แล้วก็เปิดฝาวาล์วตั้งได้เลยนะครับ